อะไรกันอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยผิดกฎ
เอ้ยกูไม่ได้ใช้
ผิดกฎผิดกฎ
เออก็บอกอยู่เครื่อง
ไม่
ไม่มันไม่ได้บอก
ปรุง
เออไม่ได้บอกไม่ได้บอก
เออ
บอกไปแล้ว
ไม่ได้บอก อีกอไม่ได้บอกว่าห้ามใช้
ไม่แต่ที่ไม่ไม่เครื่องปรุงอะใช้ได้
เออก็บอกอยู่เครื่องปรุงใช้ได้
ไม่ ไม่ได้บอกไม่
ทำไมจะไม่บอกบอกไปแล้ว
บอก อีกอไม่ได้
ใช่เครื่องปรุงอ่ะใช้ได้แต่พวกเนื้อสัตว์อ่ะใช้ไม่ได้
ไม่มีใครบอกไปย้อนกล้อง
ใครพูด
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เรื่องเองเนาะ โอเคใครจะเป็นคนแรกนะคะ
คนแรกคือหัวหน้านะคะ
อุ๊ยนิวน่าเกลียดมาก
ไอ้คนสกุลคือหัวหน้าเอนะคะ
ใครจะเป็นหัวหน้า บี
บีนะ
คือหัวหน้าบี อ่าคือเป็นหัวหน้า
อีฟิวหัวหน้ากลุ่มสองอ่ะ
อ่า
เว้ย
แดกไม่ได้
กลุ่ม
ศัตรูละ
ค่ะกูนะคะแดกไม่ได้
หนึ่ง
มึงจะเป็น
ใครจะได้คู่กับไอ้กร
ใครจะได้คู่กับกอสกุล
ส่วนใครคนสุดท้ายก็จะได้คู่กับน้องฟิล์มโดยอัตโน
คณะแน่เลย นั่นไง
กูไม่อยากคู่กับอีนี่
แล้วเป็นน้องฟิล์มนะคะก็จะคู่กับ นิวนะคะ
ไม่เป็นไรกูรังสรรค์เฮียเนี่ย เครียดแล้ว เครียดแล้ว
เอามี professional มา
หวาน
ไอ้เหี้ย
ยังไม่เสร็จ
เอ้า
อย่าพึ่งไปก่อน
ยังไม่เสร็จ
แหมผมเก็บอยู่นี่
รีบทำนะคะพี่เหลือเวลาหนึ่งนาทีให้
ยังไม่เสร็จ
เอออยากอ่ะ
ค่ะ
อีเจ
อยากอะไรวะเครียดเลย
ดูนะดูมันรังแกเราอ่ะ
นี่คือคู่แข่งค่ะ
เป็นจริงเขาไม่เก็บ
ดูอีทุเรศ อย่ามาแอบฟังนะ
ปิดประตูให้สนิทเหี้ย มาปิดให้กูให้สนิท
เมนูมัน เมื่อกี้มัน spoil เมนูเมนูมันเยอะมาก
เดี๋ยว
เราก็ได้นะ เฮ้ยมาม่าต้มยำผสมน้ำตก อร่อยนะมึง
ลองไหมล่ะ
นะคะนี่ค่ะอุ้ยเราได้เยอะมาก
ใช่ค่ะ
เราก็จะแบบมาดูใน Google กันก่อนนะคะว่าเราจะทำเมนูอะไรดีแบบความคิดสร้างสรรค์นะคะ พวกข้าวปั้นไส้กรอก
ชูชิแต่ว่าจะเอาสาหร่ายที่เซเว่นแล้วก็เอาข้าวยาโน แล้วอันที่โปะด้านบนอะเดี๋ยวค่อยคิดอีกทีไส้อะไร
ได้แล้ว ทำไมเราฉลาดอย่างนี้วะ
นี่คืองบของพวกเราค่ะเก้าสิบสี่บาท
เท่เลย
งั้นเหลือหกบาทนะทุกคน
อุ้ยแบบใช้เงินคุ้มมากบ๊ายบาย
แล้วไปเจอกันนะจึ๊บ
และแป้งของเรา
คือ
ไอแดงเป็นนักสู้
ส่วนเขียวนะชอบทำอาหาร
จริงหรือเปล่า
แต่จะแดกได้ไหมก็อีกเรื่องหนึ่ง
จะแดดได้ไหมไปดูของเราอันนี้สิบเก้าบาทค่ะสองอัน
เข้ามาจากประเทศแอฟริกาใต้ทำมาจากนมแท้นะคะ
ขนมปังยี่สิบสองบาทค่ะมาม่าสองห่อนะคะเจ็ดบาทเป็นสิบสี่บาทค่ะอันนี้ไส้กรอกสิบสองบาทค่ะแต่ซื้อมาสองอันยี่สิบสี่บาท
ดูดีๆนะคะเป็นไส้กรอกชีสด้วย
ไม่มี ไม่มีจ้ะมึงเอามาจากไหนไข่ออนเซน
ไข่ออนเซนจากประเทศญี่ปุ่นแท้นะคะ
ไข่ออนเซนญี่ปุ่นนะคะ
คือซื้อมาจริงหรือเปล่าหรือจ้างเขาซื้อน่ะ
เนี่ยอุณหภูมิเลยนะคะเนี่ย
เอออันนี้สิบสามบาทค่ะ
ใช่ค่ะ
นมฟรีค่ะขอจากแม่ อันนี้หกบาท นะคะ
มาดูกันว่าเราจะทำเมนูอะไรได้บ้างนะคะ
เรามาดูกันเลยค่ะ เริ่ม
อันนี้ไฟจะไหม้ไหมคะนั่น
บอกหน่อยไหม
เราเรียกไฟโล่ง
โอ้โห
โรด
ไปเลย
ไปกล้อง
กล้องกูกล้องกู
เหมือนลุงกับป้าขายอาหารค่ะ
แหม
อีล็อกแอร์เมื่อกี้มันเชฟชื่อ
เออเหมือนนกแอร์เหี้ย
ความคิดสร้างสรรค์ต้องมีนะคะ
อ่า
เป็นการสร้างสรรค์ของเด็กอนุบาลสามค่ะ
ของมึงอะปหนึ่งหรือเปล่า
ชิมค่ะชิมแล้วยกแรก อุ้ย
ว้าวเค็ม
เค็ม
เข็ม
อะไรกันอะ
เฮ้ยเฮ้ยผิดกฎ
เอ้ยกูไม่ได้ใช้
ผิดกฎผิดกฎ
เครื่องปรุงใช้ได้ค่ะ บอกแล้ว
ไม่ค่ะ
เออก็บอกอยู่
ไม่
ไม่มันไม่ได้บอก
เออไม่ได้บอกไม่ได้บอก
ไปแล้ว
ไม่ได้บอกอีกอไม่ได้บอกว่าห้ามใช้
ไม่แต่ที่แม่ไม่เครื่องปรุงอะใช้ได้
เออก็บอกอยู่เครื่องปรุงใช้ได้
ไม่ ไม่ได้บอกไม่
ทำไมจะไม่บอกบอกไปแล้ว ใช่เครื่องปรุงอ่ะใช้ได้แต่พวกเนื้อสัตว์อะใช้ไม่ได้ ฉันพูด
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เรื่องเองเนาะเออ
เออก็พูด
ไม่ไม่ไม่เป็นไรเราเราอภัยให้เขาเขาใส่ไปก็ไม่อร่อย โอ้โหเมนูเดียวนี่นานนานเนาะคะ
มึงทำนะอื้อหือกระทะไหมเนี่ย
ไปอาบน้ำได้รอบนึงแหละ
เยี่ยเออเออไปอาบน้ำจริง
ดูเหมือนอะไรผงอะไรสักอย่างหนึ่งปาปริก้าเหรอ
อู้บ้านนอกไม่รู้จักพี่ยังไม่เคยแดกไข่ออนเซ็นนอกจริง
อ๋อกินจนบ่อยแล้วค่ะจนไม่อยากกินแล้วค่ะ เพราะว่าพวกพี่รวยเกินน่าจะเมนูเดียวหรือเปล่าคะที่ดูดู
ๆว่ากันที่หลายๆอย่างเนาะ
เมนูเดียวสองเมนูไม่สำคัญหรอกค่ะมันสำคัญที่ว่าอร่อยหรือไม่อร่อย
รสชาติอะเนาะ
อืม
ของพี่ถูกกว่าสร้างสรรค์กว่าและเยอะกว่าค่ะ
ถูก
สร้างสรรค์กว่าและ
อืม
ถูกกว่า
คุณภาพดี
นี่ใช้เป๊ะหนึ่งร้อยเป๊ะ
ใช่ค่ะ
ทำไมอ่ะเป็นคนเป๊ะ
เก้าบาท
นี่ค่ะ
อู้นี่เป๊ะ
กำไรต้องบาทหนึ่ง
นี่เนาะ
ตอนนี้นะคะเราก็จะมาเริ่มทำของหวาน
อ่ะอันแรกนะคะเราจะทำเป็นขนมปังชีส
เป็นขนมปังชีสค่ะ
ทอดไหม
โหจ้ะพี่อร่อยเนาะ
ขนมปังชีสทอดไปเลย
ใช่
เขาอยากเสือแล้ว
เราก็จะมีอ่าเขาเรียกอะไรของหวานก็ต้องกินคู่กับอะไรที่รื่นคอเนาะก็จะเป็นบิงซู
เบียร์ค่ะ
เจเจลหล่อลื่นหรือเปล่าคะเจลหล่อลื่นหรือเปล่า
โอ้ยมึงใช้บ่อยนี่
อืม
และนี่คือเมนู
และนี่คือเมนู กินข้าวไม่กินหวาน สันดาน
ไพร่
วันนี้เราก็จะมาทำเมนูซูชินะคะกรอกแล้วก็ทูน่านะวัตถุดิบของเราอย่าเพิ่งทำค่ะ บอกวัตถุดิบก่อนคือมาม่าเจ็ดบาทนะคะสาหร่ายยี่สิบแล้วก็ไส้กรอกของเรายี่สิบเก้าบาท เลโอแปดบาทนะคะ อันนี้ทูน่าสามสิบบาทนะคะข้าวห้าบาทนะคะ
ทั้งหมดยอดรวมจะเป็น เก้าสิบเก้า บาทนะคะ
เราจะเริ่มทำกันเลยนะคะ
ฟิล์มมึงบ้าปะเนี่ย ไม่ฟิล์มมึงไอ้นี่ได้ไง ไปเอากัปตันเรือมานี่ได้ไง
ทำไมกูจ้างมาเขาเป็นคนขับรถกู
บินตรงมาจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ
เจแปนแถวสาทร อุดมสุขอะ ร้านเจแปน คอยดูเมนูของเราค่ะ
อลังการ
เมนูเราก็คือแบบ
อาจจะไม่อลังการเท่าแต่
อืม
แต่ความอร่อยกับหน้าตา
อ้าว เราเน้นความอร่อยค่ะ
Yes
อาหารแพงๆเราไม่ได้แบบ ทำใหญ่ๆโตๆเราทำคำเล็กๆโอมากาเสะ
เดี๋ยวก็ไม่อิ่มหรอก
อุ้ยไส้กรอกนะไม่ต้องทำอะไรเพิ่มหรอกมาให้กินนี่จบเลย
เออเอามาให้กูแดกเถอะแม่เอ้ยหีดำ
เดี๋ยวนะเนี่ย
ซูชิหรือซาลาเปาคนเนี้ย
แพนด้าปะคะรูปอะไรเอ่ย
รูปมึงกับก่อนไง
อุ้ย มีคนแอบขโมยของเรา หัวหน้าทีมหัวหน้าทีมจัดการ
ไว้ไว้
อะไรเอ่ย
ไว้ไว้เอาถุงมาทำอะไรอ่ะ
นอน
ไว้
ไว้
ไว้เอาถุงมาทำอะไรอ่ะ อ๋อ
ไว้
เหี้ยนมหก ไว้ เหมือนกลิ่นไม้มาละ คุณเหลือเวลาอีก สามนาทีนะคะ เขาทำคาราเมลหรือเปล่า
ทีมทำคาราเมลเหรอ
เซอร์ไพรส์ไม่ต้องบอก
โอ้ไม่ใช่
อ๋อถึงขนาดนี้มึงบอกเถอะ
ไอ้ฟิล์มเออ
และนี่คือเมนู
และนี่คือเมนู และเมนูของพวกเราคือ
และนี่ของคือสามสหาย
เจแปน
เย
เย้้
ได้กินสักทีเฮียทะเลาะกันมาตั้งนาน
เออรอตั้งนานเฮียกว่าจะได้แดก
มาค่ะจะมาดูน้องฟิล์มชิมกันค่ะ
บอก
เจาะหน้า
น่ากินมาก
เจาะไข่แล้วกันเนาะ
บอกเลยของพี่อ่ะน่ากินมากอ้า
ให้มันแตกๆไปบ้าง
มาม่ากูอืดหมดแล้ว อันนี้รู้รสชาติยังคะ
รู้รสชาติหรือยัง อืม
เค็ม
อืม
มันอร่อยแต่ว่าถ้ามันน้อยกว่านี้นิดนึงมันจะพอดีมาก
คุณให้ราคากี่บาท
อืม
ก็สองร้อยอะค่ะ
อืม
อุ้ย
แต่ต้องลดเค็มไปหน่อยนะ
มาค่ะชิมของหวานที่เหมือนของกาวอยู่ เหลือให้กูกินบ้างอันนั้นอ่ะ
อืมอุ๊ยช็อกโกแลตกูไปหมดเลยเหี้ย
อื
อันนี้หนึ่งเนื้ออันนั้นอ่ะคนละ
ม
อันนี้จิ้มกับนมใช่ไหมคะ
ชิ้นนั่น ได้ค่ะแล้วแต่คุณรังสรรค์เลย
แล้วแต่เลย เมนู
ดื่มดื่มเพิ่มเป็นแบบลื่นคอหรือว่านี่ก็ได้อ้าว
อาหาร ใช่ค่ะยกดื่ม feel โรตีมาก
ทำไมคุณทำช็อกโกแลตฉันแบบนั้นมันต้องกินคู่กันค่ะ
เขาแบ่งค่ะ
แบ่งทำไม
นมเค็มมากค่ะ ของทีมคุณมีแต่เค็มๆอ่ะ
อ่ะฉันเค็ม
พอแล้วไม่เอาแล้ว
อันนี้ถือว่าอร่อยมากค่ะ
ถ้าอ่ะมัน feel แบบขนมปังเย็นแต่ถ้าไอติมถ้ามันเป็นไอติมมันจะอร่อยมาก
อืมมันมันอุบิเหตุนิดหน่อยค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ระยะเวลาในการทำน้อย
อีกเมนูนึงค่ะทำให้บีบเป็นของหวานอีกเมนูหนึ่ง
ใช่ค่ะมีซอสให้เพิ่มเติมนะคะมีซอสให้
แนะนำให้บีบแบบบวกเป็นแบบกินด้วยกันเลยสองสองซอสเลยนะคะ นี่ค่ะอีกตัวหนึ่งนะคะ
อย่าใช้
ไม่บีบก่อนเหรอคะ
อย่าใช้ซอสหมดนะคะ
กูต้องแดกด้วยค่ะ
เออ
อืม
ค่ะ กรอบกรอบอยู่
อืมเสียงกรอบ เอ เอส เอ็มอาร์
เอส เอ็มอาร์
อืมคุณคะกินดี
อย่าแจ๊แจ๊ค่ะ
พี่ไหม
ช้อนก็เราจะมา ชิมนะคะ
โอ้
ของน้องฟิล์มเออพูดตรงๆก็คือฟุตหายนะคะเมื่อกี้ก็คือหายก็อ่ะถ้าพูดตามตรงให้คะแนนอะไรอย่างงี้
อืม
นี่นะคะชิมหมดแล้วอันนี้ค่อนข้างจะเปรี้ยวโดดนิดนึงเนาะ อันนี้ก็ค่อนข้างจะมันๆหวานๆเหลือให้กูด้วยจ้ะ
อ๋อ
มันๆหวานๆใช่ไหมแต่ว่าพอกินด้วยกันอ่ะ
ๆเออแต่มันแบบ
พอดีมากใช่ไหม
อืม
แล้วนี้อ่ะ
แต่ของตัวชอบมันมากสุด
ก็คือว่ามันแบบเออปรุงได้อะ
อืม เพราะอะไรล่ะ
แต่ก็แต่ก็ชอบของตัวเองมาก
ถ้าเราใส่น้ำไปอีก
ใช่ค่ะ
ที่สุด
มันจะอร่อย
โอเค